ณพินิพานะครับคุณพินิพาเคยเคยมานั่งคุยกันตรงนี้ละนะฮะแต่ก่อนเป็นผื่นแพ้ค่ะใช่ค่ะแพ้พอะไรยังไงคะค่ะเป็นผื่นแพ้เหมือนเป็นโรคประจาตัวเลยอะค่ะเป็นลมพิษเรียกสั้นๆลมพิษค่ะจะเป็นลมพิษต่อเมื่อเจออะไรคะอ๋อเป็นทุกวันเลยค่ะฮะ เป็นทุกวันเลยช่วงเย็นๆนี่จะขึ้นเป็นปกติเลยค่ะขึ้นตามตามต<า>ี่ไหนฮะข้อพับค่ะข้อพับขาตรงซอกคอหรือว่าจุดข้างเขาเรียกว,ว่าใต้ลมผ้าคือในช่วงเย็นจะขึ้นมาเลยใช่ค่ะไม่ว่าจะอยู่ในอากาศร้อนอากาศหนาวโดนฝุ่นละอองโดนสารพิษโดอนอะไรไม่เกี่ยวใช่ค่ะขึ้นมาเป็นปกติเลยคุณหมอบอกวิธีการรักษาอย่างไงบ้างตอนเคยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เป็นสารที่เราแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเกสรดอกไม้หรือว่าฝุ่นหรืออะไรแต่ไม่สามารถจับสาเหตุได้ต้องค่อยๆใช่ต้องค่อยๆพิสูจน์โดยถ้าเสียค่ารักษาจริงๆอ่ะในการวิจัยเกี่ยวกับว่าตัวเองเป็นผื่นแพ้แต่ละอย่างแต่ละอย่างรวมไปเสร็จแล้วหลายหมื่นค่ะหลายหมืน่นอาจารย<ช>์ครับ<ะ>จากอาการที่คุณอีฟเป็นเนี่ยเราจะเรียกว่าลม,ะะลมพิษหรือเปล่าคือลมพิษนี่มันจะขึ้นเป็นปื้นแดงบวม แล้วก็คันข่าคันนะคะเป็นจากจุดเล็กๆแล้วมารวมกันเป็นก้อนใหญ่ๆอันนี้ถือว่าใช่ใช่ค่ะนะครับกับผื่นแพ้พวกคือถ้าเป็นแรชถ้าเป็นแรชนี่มันจะเป็นผื่นแดงที่ไม่บวมไม่บวมนะฮะแต่ถ้าเป็นผื่นลมพิษนี่เขาเรียกเออร์ติคาริเอียซึ่งมันจะบวมขึ้นมันจะหนาๆขึ้นมาชอ๋อแต่ของของคุณอิฟนี่คือเป็นลมพิษแล้วล่ะ เป็นแบบลบพิษเลยแล้วเวลาเป็นทีทํำยังไงฮะต้องกินยาระงับแบบชั่วคราวค่ะเป็นยาแบบเม็ดเล็กๆค่ะคือทุกเย็นเขาเป็นก็กินเป็นก็กินหรือกินก่อนแล้วค่อยเป็นบางทีตั้งตัวไว้เลยกินก่อนไว้เลยก็ยังขึ้นค่ะแต่ขึ้นน้อยโอ้ทรมานมากค่ะค่ะเป็นเม็ดเล็กๆสีเหลืองด้วยสีขาวด้วยแทบจะว่าจะลองทุกชนิดที่มีเลยก็ได้สีแดงครับ อ๋อสีแดงพอดีเภศสัจกรที่ร้านไม่ให้ทานอะไรนคะทานเม็ดเล็กๆมันมีทุกสีทานทุกสีไหม <c oughs> <c oughs> ไม่ค่ะมีจะมีสีเหลืองกับสีขาวค่ะมีเม็ดกลมกับเม็ดเรียวค่ะเอ,อ๋อ,อแล้วก็ทานอย่างนี้มานานไหมฮะตั้งแต่อยู่มัธยมต้นนะคะจนมหลาลัยค่ะโอ้ก็แปดเก้าปีสิบสิบกว่าปีค่ะแล้วก็ไล่มาจนเรียนจบอะคะอ่ะจนมาเจอ นนี่อะค่ะคงจะเป็นความโชคดีของตัวเองคือก็ไม่หายไม่หายค่ะไปหาหมอที่ไหนเปลี่ยนหมอที่ไหนหมอที่ไหนบอกแกก็จะให้ยามาระงับชั่วคราวอะค่ะก็เท่านั้นเองก็คือไม่มีคุณหมอท่านใดบอกวิธีที่รักษาหายใช่มีแต่ว่าให้เรามาแบบเหมือนกับวิจัยแบบว่าลองเกี่ยวกับเกสรดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายก็คือไปทดสอบความเป็นพิษใช่ค่ะหรือว่าสิ่งที่มันจะมากระตุ้นเราใช่ไหมฮะใช่ค่ะอ๋อ แล้วแล,แลอะไรอย่างนี้คือลองเปลี่ยนที่ลองไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้แล้วขึ้นไหมฮะขึ้นค่ะขึ้นเหมือนกันนะฮะใช่มีหนักที่สุดเลยคือได้ทํางานแล้วและมีโอกาสได้บินไปญี่ปุ่นกับที่ออฟฟิศอืม,อมค่ะก็บินไปพอกลับมานี่ไม่ใช่แค่ลมพิดหนึ่งเดียวมาหัดเลยค่ะหัดมาเลยเป็นหัดด้วยใช่ค่ะ หัผมลืมไปแล้วว่าหักเป็นยังไงอาจารย์เป็นตุ่มจะมีไข้สูงนะคะมีเรา้ะเป็นตุ่มไม่ใช่สุนใสๆค่ะตุ่มเล็กๆเหมือนแบบถ้าเรามองได้อาจจะว่าเป็นไข้เลือดออกคล้ายๆกันแต่อันนี้มันก็จะเป็นแบบขึ้นเต็มตัวเป็นผื่นเล็กเลขึ้นเต็มตัวแล้วจะมีไข้สูงค่ะถูกหามส่งโรงพยาบาลเลยค่ะพอลงจากแอร์พอร์ตปุ๊บต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยมีใชเหตุจากอะไรครับอาจารย์ฮะ คือมันไม่เกี่ยวกันเนาะระหว่างการแพ้ลมพิษกับเป็นหัดเนี่ยหัดที่มันเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งก็ไม่รู้ว่าช่วงที่เป็นลมพิษแล้วก็ร่างกายอ่อนแอเพราะว่าไวรัสที่มันจะติดง่ายมากในคนที่ร่างกายอ่อนแอนะคะสุดท้ายมีอันนึงที่น้องบอกว่าที่หมอให้ไปตรวจว่าแพ้อะไรไม่ใช่ทดสอบความเป็นพิษก็คือว่าเขาจะมีวิธีค่ะ เขาจะถามคนไข้ก่อนว่าในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเจออะไรบ้างเช่นไรฝุ่นเกสรดอกไม้ฝุ่นแถวบ้านหรือพวกเห็บมัดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเอาพวกเนี้ยมาทดสอบกับเราที่ที่ประมาณท้องแขนว่าเราแพ้อะไรซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องเสียค่าใช้จ่ายชเพราะว่าเขาจะต้องไปสกัดอ,อ,น,อน,นั่นมาแล้วก็ฉีดเข้าไปใต้ผิวหนังนิดนึงแล้วดูว่ามันบวมไหมอะไรอ,อย่างเงี้ยค่ะแต่ทำไมแพงอย่างนั้นเลยครับอาจารย์ อ๋อแพงสิฮะเพราะว่าเขาจะต้องทําให้ปลอดเชื้อดีไม่ดีเดี๋ยวมันติดเชื้อไงฮะออาจจะแพ้เ <lite> พ<ม> <Island> ิ่มอะไรเงี้ยใช่เสรแล้วเคยได้ทดลองสารอาหารเสริมยี่ห้ออะไรต่างๆนานาเคยไหมฮะไม่เคยค่ะมีคนมาแนะนําแต่เป็นคนพูดง่ายว่าดื้อด้วยก็ไม่ไม่เชื่อฝังขงฝังเข็มหาหมอไม่ค่ะไม่เอาเลยค่ะกินยายาหม้อยาต้มอะไรเงี้ยลองไหมฮะ ไม่เอาเลือนเหมือนกันไม่เอาเลยค่ะเอาแล้วทําไมถึงมาเชื่อบินได้ยังไงก็ต้องไล่ตอนที่เป็นหัดใช่ไหมคะคือนอนรักษาตัวลงพยาบาลอยู่สองคืนแล้วก็ออกมาพอออกมาคุณแม่ก็แบบเออเนี่ยลูกแม่แม่เป็นในส่วนของตัวบริษัทหนึ่งซึ่งคุณแม่เนี่ยเข้ามาศึกษาแล้วยาค่อนข้างโอเคเนี่ยแม่ให้แม่อยากให้กินเนี่ยหนูกินนะก็ไม่กินแม่ วางไว้ให้ก็ไม่กินแล้วก็แอบ,บเอาลบด้วยเลย uh huh. ใช่ไม่ไม่ยอมบิมค่ะคุณแม่บอกให้บีมก็ไม่ยอมบิมดือ้อแล้วก็พอดีขึ้นหน่อยพอกินยาหมอเหมือนระงับเชื้อคาวอะไรเงรี้ยก็เลยกลับไปทํางานครับกลับไปทํางานได้วันแรกครึ่งวันเกือบช็อกเลยค่ะแบบไข้ขึ้นสูงมาก <c oughs> ก็ยังเป็นหัดอยู่คราวนี้นอนเข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลต้องให้น้าเกลืออีกประมาณสองคืนกว่าก็า <c oughs> กลับมาบ้าน <c oughs> แม่บังคับเลยแม่บอกถ้าไม่เชื่อแม่ก็ไม่ถ้าไม่รักแม่ก็ไม่ต้องเชื่อแม่ก็ไม่ต้องบิมแม่บอกบอย่างนี้ใช่ตัดแม่ตัดลูกกันเลยนะถ้าไม่บิมอย่างนั้นเลยเหรอ <academy> แม่บอกให้กินต่อหน้าเลยอ่ะก็ทานค่ะก็แม่ให้ทานก่อนนอนสองเม็ดต้องมาเฝ้าทุกคืนเลยใช่ไหมไม่ค่ะคืนแรกก็ <provinces S 2> ไม่มีแรงเลยนะคะไม่มีแรงเลยตอนออกจากโรงพยาบาลไม่ค่ะก็อ่า คุณแม่บอกว่าดีแล้วคุณแม่ก็เชื่อก็ทานอา่าฮะลองทานใช่แต่แปลกมากตั้งแต่ที่เป็นหัดมาไล่เกือบอาทิตย์นึงเนี่ยเข้าออกโรงพยาบาลไม่มีแรงทานอะไรก็อาเจียนอือคือไม่มีแรงเลยแบบแย่มากเดินยังแบบเดินไม่ได้เลยปวดเหมือนปวดไปหมดทั้งตัวเลยค่ะค,คนเป็นหนักมากพอต้องขึ้นตื่นขึ้นมาอยากกินนะหิวอพอทานเข้าไปสองเม็ดแรกใช่ ก็ตื่นขึ้นมาใช่กลางดึกประมาณตีสามตีสี่อะไรเงี้ยหิวก็ลุกขึ้นมาหาอะไรกินอะไรเงี้ยขันในตู้เย็นก็ทานนมทานอะไรแล้วกลับไปนอนต่อพอเช้าพอเช้าขึ้นมาประมาณแปดเก้าโมงแม่ก็ถามเป็นยังไงบ้างล้วไม่ค่อยปวดรู้สึกแบบไม่ค่อยปวดตัวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยลุกขึ้นมาแม่ก็ซื้อข้าวต้มต้มข้าวต้มให้กินก็ทานได้อื ก็พอตอนเที่ยงรู้สึกดีขึ้นแม่บอกว่าคนที่ไม่สบายเนี่ยอย่านอนสมนะลูกถ้าลุกขึ้นได้ลุกขึ้นเลยก็เลยลุกขึ้นสักผ้าเลยก็คือมีแรงใช่ที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรได้ใช่ค่ะก็แปลกใจเหมือนกันแต่คิดในใจว่สงสัยคงดีขึ้นแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทํากิจวัตรประจําวันก็ทานยาแล้วก็พักผ่อนพอตอนเย็นคุณแม่ก็ให้ทานอีกสองเม็ดอ่าค่ะก็ทานไปอีกวันหนึ่งก็ เอ,อคุณแม่น่าจะไปทํางานไหวแล้วก็เลยไปทํางานแล้วคุณแม่ก็เลยบอกว่าทานต่อเนื่องนะลูกยาหมอก็กินบ้างแค่บางส่วนถ้ามีไข้ค่อยกินแต่อะไรที่ไม่จําเป็นก็ไม่ต้องกินเนี่ยมแม่ให้บิมบิมตัวนี้ไปเช้าสองก่อนนอนสองอก็ทานมาเรื่อยๆค่ะแต่พอหัดดีขึ้นดีขึ้น,นจับตัวลายเหมือนตุ๊กแกก็ดีขึ้นดีขึ้น แต่ปกติเอ๊ะก็รู้สึกแปลกใจพอทุกเย็นเนี่ยเพื่อนจะมาหาก็คือลมพิษเพื่อนจะมาเอ๊ะทำไมเพื่อนไม่เห็นแวะมาเลยเออเริ่มเริ่มแปลกใจไม่มีใครมาทักใช่ว่าเอ๊ะทำไมปกติเพื่อนรักเราจะมาทุกเย็นเลยไม่เห็นมาเลยลมพิษหายไปอะค่ะหลังจากทานไปได้ไม่กี่วันใช่ไหมฮะเป็นอาทิตย์ค่ะพอหัดนี้จะเป็นตุ่มเม็ดเล็กๆแล้วมันจะค่อยๆจางไปจางหัดหายไปละค่ะก็เลยมาแปลกใจว่า ลมพิษมาก็หายไป<ช>ก็เลยถามแม่แม่บอกว่าอ๋อเดี๋ยวแม่ไปถามดร์ให้นะลูกแล้วก็กลับมาบอกจันเย็นอ๋อเพราะว่าบิมของเราสร้างภูมิคุ้มกันก็เลยอาจจะปรับภูมิคุ้มกันของหนูทําให้หนูแข็งแรงขึ้นอืก็ดูอาการต่อไปถ้ามีอะไรก็มาบอกแม่นะอะไรอย่างนี้ใช่ถ้าอย่างนั้นถ้ายจย์อธิบายว่าภูมิคุ้มกันของน้องมีการปรับเนี่ยปรับไปบไปยังไงจริงจริงน้องเขาก็ดูแลตัวเขาเองอลนะครับ เพียงแต่ว่าบิมของเราเข้าไปช่วยเ้าดูแลตัวเขาเองเพราะว่ารบัพบิมเข้าไปรักษาเดี๋ยวก็คุณต้นก็คงไปตอบคำถามก็บออยอ,อีกนั้งคู่เหรอฮะมันสิ่งแรกที่ที่เรามีข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือคว่า4แคปซูลต่อวันที่น้องเขาทานเนี่ยก็จะมีการสร้าง th1 เ, TH เพิ่มขึ้นประมาณ2เท่าแล้วก็ th17 เพิ่มขึ้นประมาณหเท่านะฮะในเวลาสิวัน แต่นี่กินวันสองวันมันก็คงจะสร้างบ้างแต่ไม่มากมากายขนาดนั้นการที่ไม่เลืดขาวสองชนิดนี้สร้างขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาก็เพิ่มความสามารถในการจัดการกับไวรัสชัดเจนไวรัสเชื้อราแบคทีเรียแม้กระทั่งมะเร็ง,รงก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นอาการที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วเพราเนื่องจากเม็เลืดขาวของเราได้ถูกกระตุ้นให้มีการสร้างมึกมากขึ้นนั่นเองอการตอบรับในร่างกายของเรากับ แคปซูลสีเขียว่สีเขียวคอนการจะชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นพอเราใช้ปริยะหนึ่งภูมิคุ้มกันของเรามันสมดุลแล้วอะนะครับอาการอาการแพ้ทั้งหลายแหล่เนี่ยซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจาก TS2 ซึ่งมันเยอะไปมันโดน TS1 จัดการแล้วอ่ะมันควบคุมไว้นะก็แล้วยังมีทีแรกมาควบคุมทีเอสอยู่เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่ไม่มาแล้วลหะนะครับ เลยว่าสี่เม็ดต่อวันมันก็อาจจะเยอะไปอาจจะเพื่องตังมากแต่ว่าอยากจะสวยเร็วๆก็กินต่อไปเรื่อยๆแต่ผมคิดว่าลดลงมาได้เหลือ1หนึ่งเม็ดจะไม่มีอันตรายนะวันละหนึ่งเม็ดช้หนึ่งเม็ดเช้าหนึ่งเช้าเย็นอ่าก็ตอนนี้ตอนนี้ถ้านับปัจจุบันก็ยังบิมอยู่แต่ว่าบิมเหลือสองเม็ดตอนเช้าค่ะอ๋อทานเช้าสองเม็ดอย่างเดียวก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับอ่าฮะอ่าแต่ว่าถ้าเหตุกลับมาอีกรอบหนึ่งเลยก็คือมีน้องค่ะ เมื่อมีน้องตอนนี้ก็ครบห้าเดือนก็คือหายไปหมดเลยไม่ไม่เพื่อนไม่มาหาแล้วคืออาจจะตัดขาดความสัมพันธ์กันไปเลยลมพิษแต่ว่าพอมีน้องเราก็เลยหยุดบิมไปพอท้องทราบว่าวท้องน้องได้สองเดือนก็เลยบอกคุณแม่คุณแม่บอกอ๋อไม่เป็นไรลูงกงั้นก็หยุดบิมไปก่อนก็ดูแลตัวเองก็ทานนมทานราตามปกติจนกระทั่งคลอดน้องได้สองอาทิตย์อื เพื่อนกลับมาหาชุดใหญ่เลยค่ะใช่มาตกใจมากเพราะว่าพอคลอดน้องมาได้ก็ยังดูแลตัวเองอะค,ะค่ะหนูก็ยังดูแลตัวเองก็คืออาจจะพักผ่อนน้อยเพราะว่าเพิ่งคลอดน้องแล้วก็อาจจะเจ็แบแผลที่ข่า,าตัดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มาเป็นลมพิดอีกคราวนี้เป็นหนักมากกว่าเดิมอาจจะประมาณห้าเท่าตัว<อ>คือมาเหมือนเมื่อก่อนอาจจะเป็นตุ่มแดงบ้างอเออบวมบ้างหรืออะไรเงี้ยอันนี้เป็นแบบ ุ่มแดงแล้วก็บวมแล้วก็เป็นตั้งแต่หน้าจนถึงท่แ้จะทุกพื้นที่เลยใช่ในร่างกาย็มเลยนะะใช่ตกใจมากโทรหาแม่ร้องไห้ออแม่กลับมาเป็นอีกแล้วอะไรอย่งเงี้ยแม่ก็ตกใจอ๋ะทำไมกลับมาเป็นได้ยังไงล่ะลูกหนูเซิร์ชในเน็ตเลยเซิร์ชในเน็ตปุ๊บก็อ๋อ คุณแม่ที่พึ่งคลอดน้องอ,ะอ่ะคนที่ไม่เคยเป็นลมพิษก็เป็นกับคนที่เป็นอยู่แล้วก็กลับมาเป็นเพราะว่ารู้สึกว่าภูมิในร่างกายเราจะแบ่งส่วนนึงให้ลูกแล้วก็อาจจะเป็นเพราะเราพักผ่อนน้อยอาจจะเป็นเพราะเจ็บหรือว่าต้องดูแลก็ทําให้ร่างกายเราอ่อนแอ,โอโก็เลยกลับมาชุดตรง,งเลยไหมฮะอาจารย์ครับในทางภูมิคุ้มกันวิทยานี่ถือว่า คือคงไม่แบ่งไปนะคะแต่ลูกก็จะได้ของเราติดตัวไปด้วยนะคะแต่โดยปกติเนี่ยลมพิษเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอถ้าร่างกายอ่อนแอนะ,ะตอนนั้นก็มีดาราคนหนึ่งโตโน,โนะะ่ไงฮะที่พักผ่อนน้อยอ,อ,อย่างคลอดลูกนี่ร่างกายจะอ่อนแอลงนะคะเพราะว่าเราจะเสียเลือด เสียกําลังเบ่งอะไรพวกนี้ไปอะไรเงี้ยนะร่างกายก็จะอ่อนแอลงไปพักหนึ่งอันนี้โอกาสที่จะกลับมาสําหรับคนที่เคยเป็นอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเป็นเยอะขึ้นถ้าท่านเรียนถามอาจารย์ครับว่าในแง่ของคนตั้งคันเนี่ยทานบิ่มได้ไหมครัข้างกล่องข้างขวดเกลียวไว้เลยนะครับผู้ตั้งคันผู้มีคันไม่ควรไม่ควรจะใช้นะครับ แล้วผมอยากจะเน้นว่าสำหรับประเด็นของคนตั้งคันอขอให้อย่าใช้จริงๆนะเพราะว่าเราเราไม่อยากเสี่ยงว่าถ้าทารกเกิดเป็นอะไรไปเราไม่อยากรับผิดชอบตรงนั้นนะครับแม้ว่าจะมีข้อมูลไม่มีข้อมูลยืนยันว่า ยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่ามันเป็นอันตรายแต่ก็ไม่มีข้อมูลยืนยันว่าในระยะยาวมันจะปลอดภัยวิธออนทางที่ดีก็คือในระหว่างตั้งคันอย่าเพิ่งไปใช้แต่หลังคลอดบุตรแล้วไม่มีปัญหาครับ